หมอฟันรับทัวร์เกาหลีที่ติดพายุหิมะฉลองวันคริสต์มาส วันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา เมืองบัฟฟาโล รัฐนิวยอร์กต้องเผชิญหน้ากับไซโคลนฤดูหนาว ชาวเมืองต้องเก็บตัวอยู่ในบ้านเพื่อความปลอดภัย แต่คณะท่องเที่ยวจากเกาหลีใต้ ซึ่งกำลังเดินทางออกจากกรุงวอชิงตันดีซี ไปเยี่ยมชมน้ำตกไนแอการาเกิดตกค้างระหว่างทางเพราะพายุหิมะ รถตู้ของพวกเขาติดอยู่ในหิมะในหมู่บ้านวิลเลียมวิลเมืองบัฟฟาโล โดยสมาชิกสองคนของกลุ่มซึ่งมีทั้งหมด สิบ คนด้วยกันตัดสินใจออกไปขอความช่วยเหลือ โดยไล่เคาะประตูบ้านหวังจะขอยืมพลั่วมาโกยหิมะเพื่อจะได้นำรถออกจากหล่มได้ แต่พวกเขาโชคดีมากที่เมื่อเจอเจ้าของบ้านใจดีอย่างอเล็กซานเดอร์คัมพานยา ซึ่งรับพวกเขาทั้งหมด สิบ คนเข้าบ้าน และให้พักค้างคืนในช่วงสุดสัปดาห์ ด้านคัมพานยาทันตแพทย์หนุ่มและภรรยาของเขา ให้ทัวร์เกาหลีอาศัยนอนในห้องนอนสำรองบนโซฟา ถุงนอนและพรมปูพื้น โดยหมอฟันกล่าวว่าเขาไม่อยากให้คณะทัวร์กลับออกไปข้างนอก แล้วขับรถต่อไป เพราะในฐานะที่เป็นชาวเมืองบัฟฟาโล เขารู้ดีว่าพายุหิมะในวันนั้นอันตรายมาก จนอาจทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ อย่างไรก็ตามคณะทัวร์ใช้เวลาร่วมกับครอบครัวคัมพานยาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา พวกเขาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ร่วมกันทำอาหารและชมการแข่งขันอเมริกันฟุตบอลในวันคริสต์มาสอีฟ โดยสมาชิกกลุ่มทัวร์ยังโชว์ฝีมือการทำอาหารเกาหลี ให้เจ้าของบ้านได้ลองชิมด้วย ก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งได้มีการเคลียร์ถนนต่างๆ จนรถยนต์สามารถสัญจรไปมาได้แล้วค่ะ